กราบนมัสการเจ้าค่ะ เมื่อมาเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ก็ก็กลับไป ปฏิบัติเจ้าค่ะ ก็ ในที่สุดก็รู้ว่าการที่จะไม่ต้องทำอะไรเลยนี่มันยากนะเจ้าค่ะ
เป็นยังไงอาการไม่ต้องทำอะไรเลยมันยาก
แต่ คือไม่ต้องตั้งใจไม่ต้องพยายามไม่ต้องอะไรก็พยายามสังเกตให้มันมันละเอียดขึ้นไปอีกอย่างที่หลวงตาสอนเจ้าค่ะ
อืมอืม
ก็หลวงตาบอกคราวที่แล้วหลวงตาบอกว่าเหมือนกับบางทีไปติดอยู่ที่ตรงเบาๆสบายๆก็ก็ไปก็ไปสังเกตดู ก็จะมีโมเมนต์ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ไม่มีตัวเรามันมีแต่ตัวรู้แต่ตรงนั้นนะมันก็คือเบาสบายจริงและไม่ได้ ไม่ทันที่จะดูต่อจนกว่าที่ว่าจะมันมี สังขารอื่นเกิดขึ้นมามันมีเสียงพากย์ขึ้นมาก็ก็จะรู้ตัว แต่ว่าพอพอย้อนเมื่อวานไฟล์ที่วันนั้นมา เอ่อมากราบหลวงตาเนี่ยเพิ่งจะได้กลับไปฟังอีกก็ไปเห็นรายละเอียดในคำสอนของหลวงตาอีกหลายอันซึ่ง ที่จะเป็นคำถามเนี่ยก็เลยไม่ค่อยมีแล้วเจ้าค่ะก็คือว่าเห็นแล้วว่า
อืม
สมมุติว่าเราใช้ลมหายใจเป็นวิหารธรรมเนี่ยก็ให้ดูลมหายใจในความไม่มีอะไรเลยเหมือนกันและถ้าเผื่อว่า
อืม
สติความรู้สึกตัวมันจะแวบไปคิดเรื่องอะไรเนี่ย ก็ก็เห็นว่ามันมันเกิดขึ้นมาก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องไปทำอะไรมันก็ก็ดูมันไปเจ้าค่ะแต่เมื่อกี้ตอนที่นั่งลงเฉยๆแล้วนั่งนั่งดูไปเมื่อกี้เนี่ยมันจะเป็น
อืม
มันจะมีเป็นแสงสีแดงมากชัดมากเกิดขึ้นมาแล้วไม่ค่อยเปลี่ยนก็ให้รู้ว่าเออมีความสงสัยเกิดขึ้นว่านั่นคืออะไร
อืมอืมอืม
ก็ก็ช่างมันอีกอ่ะเจ้าค่ะ
อืมอืม
แล้วก็ คำถามตอนนั้นที่มีถามหลวงตาอีกอันนึงก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเราถึงจะต้องดู ให้มันเห็นประจักษ์แก่ใจที่หลวงตาบอกว่าเอ๊ะคล้ายๆของหมอศิระอ่ะเจ้าค่ะ แล้วหลวงตาบอกว่ามันจะประจักษ์ได้ไงในเมื่อมันไม่มีตัวเราตรงนั้นก็เข้าใจมาอีกจุดหนึ่งว่า มันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะคือให้แค่ รู้ให้มันเป็นปัจจุบัน
อืม
รู้ให้มันเป็นปัจจุบัน แล้วอย่างตอนที่รู้เป็นปัจจุบันแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่มีตัวเรามันว่างมันเบาเนี่ย เอ่อบางทีมันมีตัวสังขารคือมันขยุกขยิกขึ้นมาเหมือนกับ จะเกิดคิดอะไรขึ้นมาแต่ว่ายังยังไม่ทันได้คิด ตอนนี้ก็จะให้รู้ว่าอันนั้นน่ะคือสังขาร แล้วก็จะให้ก็ก็ดูต่อไปอีก แต่บางทีมันเหมือนกับว่า บางทีถ้าหลวงตาก็สอนไว้แล้วพอไปฟังเทปอีกทีก็คือว่า คือแม้ว่าเราจะบอกว่าเราไม่อยากพยายามมันก็เป็นความพยายามอีกชนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยใช่ไหมเจ้าคะคือดูตามปัจจุบันอย่างเดียวอะไรเกิดขึ้นจะอยู่ที่ลมหายใจจะไปอยู่ที่จิตจะไปกระพริบตาจะขยับมือ ความรู้สึกตัวตรงนั้นเนี่ยเรากำหนดไม่ได้เขาจะไปรู้สึกของเขาเองเราก็รู้ไปเท่านั้นนะเจ้าค่ะ แต่ที่ยังไม่ค่อยเห็นก็คือเรื่องของความเกิดดับ อันอันนี้เจ้าค่ะที่ที่ไปพยายามไปปรับตัวเองอีกนิดหน่อยที่จะดูให้ละเอียดขึ้นไปอ่ะก็ได้ประมาณนี้เจ้าค่ะมาส่งกันบ้าน
เมื่อกี้ฟังของโยม หมอโยมหมอบี ได้รายละเอียดอะไรเพิ่มขึ้นไหม
ไม่ไม่ไม่ได้ลงรายไม่ได้ไม่รู้สึกว่าเป็นรายละเอียดแต่ก็รู้สึกว่าคือไม่ว่าเราจะมีความอยากดีอยากนิพพานอยากรู้อยากอะไรเนี่ยก็ก็ไม่ไม่ให้เอาทั้งนั้นมันก็คือความอยากได้ได้เท่านี้เจ้าค่ะ
อืม
แต่แต่ก็เข้าใจค่ะก็ตรงก็คือตั้งแต่มาฟังเขาเทศแล้วตั้งแต่เริ่มฟังเทปท่านหลวงตาก็ก็ได้ตรงนี้มาว่าไม่ต้องไปพยายามอยากไม่ต้องไปอยากได้อะไรเพราะฉะนั้นเวลาปฏิบัติบางทีสมมติเราทำอะไรของเราไปพยายามเรารู้สึกว่าเออวันนี้เราไม่ได้ให้เข้าห้องพระไม่ได้ไปตั้งใจ อันเนี้ยเลิกไปละคือมันตลอดเวลาไม่จำเป็นต้องไปอยู่ในห้องพระไม่ต้องอยากได้ไม่อะไรให้มีสติแล้วก็รู้ปัจจุบันให้ได้ตลอดแต่ถ้าเวลาเข้าห้องพระที่ปฏิบัติในรูปแบบเนี่ยมันก็อาจจะมีความเข้มข้นมากขึ้นหน่อยเจ้าค่ะและที่จากกลับไปคราวที่แล้วก็รู้สึกว่าสติไวขึ้นมากคือนั่งคุยกับเพื่อนฝูงหรือทานข้าวหรืออะไรเนี่ย มันก็จะมาตลอดเวลาที่จะรู้รู้ตัวที่เป็นปัจจุบันเจ้าค่ะ
มันยังอยู่ในขั้นตอนของ ที่พยายามไล่รู้ไล่ละไล่ปล่อยไล่วางไล่ทำความเข้าใจ รู้แล้วว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ไม่ทำอย่างนี้ ที่พูดมาก็ถูกหรอก ถูกถูกอยู่ แต่มันเนี่ย มันเหมือนยังไงอ่ะ มันรู้ไม่รอบเห็นไม่รอบรู้ไม่ตลอดแทงไม่ตลอดสาย เอ๊ะจะให้มัน รู้รอบแทงรอบแทงตลอดสายเข้าใจชัดเจนในเหตุและผล ตอนนี้ได้ไหมเนี่ย หรือต้องให้ ไปทำแบบนี้ก่อน มันยังอยู่ระหว่างขั้นตอนการไล่รู้ไล่ละไล่ปล่อยไล่วาง ไล่เช็คไล่ตรวจสอบไล่ทำความเข้าใจปฏิบัติไปเข้าใจไปเนาะ พยายามปฏิบัติไปก็เข้าใจไปมากขึ้นเรื่อยๆ แต่มันเหมือนกับ ยังไงล่ะเรามองภาพรวมไม่ออก มองภาพรวมของธรรมะไม่ออก ทำยังไงมองภาพรวมธรรมะออก มันเหมือนเราขับรถหลงอยู่ในกรุงเทพ ที่มีออกซอกซอยเยอะ หลวงตาก็เหมือนกับจอสอร้อยอ่ะที่มองจากบนฟ้าลงมา แล้วก็คอยบอกว่าเนี่ยมันติดอยู่ตรงนี้มันติดอยู่ตรงนี้ มันต้องไปเลี้ยวตรงนี้ซอยนี้ซอยนี้ซอยนั้น หลวงตาก็เหมือนกับ พวกจอสอร้อยที่ขึ้นหอเฮลิคอปเตอร์ แล้วก็คอยบอกจากข้างบนมามันก็เลยมองเห็นหมดนะ ว่าไอ้ทางนี้มันจะต้องไปงี้รถตรงตรงนี้มันติดตรงนี้มันติดมากให้เลี่ยงไปตรงนี้ไปถนนนี้ เหมือนเรา ป่วยไม่สบายรถพยาบาล กำลังนำไปไปส่งโรงพยาบาลเนี่ย แต่มันติดไปไม่ถูกอะไรเงี้ยมีรถถนนที่ติดถนนที่ติดก็เคลียร์ทางให้ตลอด แต่เหมือนเรามันอยู่ในบนถนนที่กำลังรถติดมันมองไม่ออก แต่ก็อยู่ระหว่างการเดินทางมีความเพียรมีความพยายามอยู่ ก็ดี ก็ผิดผิดถูกถูกผิดผิดถูกถูกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาผิดผิดถูกถูก แต่มันมองภาพรวมไม่ออกว่าไอ้ที่บอกแบบนี้เป็นอย่างเงี้ยไม่ให้ไปตรงนู้นไม่ให้ไปตรงนี้อย่างเงี้ยอะไรเนี่ย มันมองภาพรวมไม่ออกว่า วัตถุประสงค์ของผู้ที่เขาบอกจริงๆเนี่ยเขาต้องการอะไร ก็จะให้ไปเส้นไหนไปถนนสายไหนแล้วมันจะไปทะลุไปที่โรงพยาบาลไหนที่ใกล้ที่สุด เหมือนกับว่าเราติดอยู่ตรงขับรถติดอยู่ตรงไหนที่รถติดเราก็เลยมองไม่ออกว่ามันจะไปโรงพยาบาลไหนถ้าไปตรงนี้มันจะไปอยู่ตรงไปถึงโรงพยาบาลไหนใกล้ที่สุดเพราะมันฉุกเฉินที่สุดแหละ เราเป็นคนขับรถเราก็มองไม่ออกว่า แต่บนเขามองมาจากบนฟ้าเขาก็จะมองออกว่า เนี่ยถ้าเราไปตรงนี้มันติดตายเลย ไปไม่ทันหรอกตายก่อน คือชีวิตเราอะตายก่อนที่จะบรรลุธรรม เขาก็พยายามจะบอกภาพรวมให้ ว่าตอนนี้ภาพรวมในเทพรถติดแบบนี้ แต่เรามองเขาไม่ออกอ่านเขาไม่ออกเขาบอกมาแต่เรามองไม่ออกมองภาพรวมไม่ออก แต่การปฏิบัติของเราก็ถือว่า เราก็ขยันอยู่แล้วก็ ทำตามเขาบอกเรา แต่ที่จริงสติปัญญาของเราเนี่ยมันน่าจะ เข้าใจภาพรวมได้ดีกว่านี้ ชัดเจนกว่านี้ เพราะเมื่อกี้ถ้าเราตั้งใจฟังหมอบีที่คุยกับหลวงตาเนี่ย สติปัญญาของเราถ้าเราตั้งใจฟังจริงๆเราจะชัดเจนหมดเลยเข้าใจภาพรวมออกเลย ว่ามันจบลงได้อย่างไร จบลงตรงไหนถ้ามันจึงจบลงตรงนี้ เนี่ย มันก็ต้องไม่ต้องหาเหตุผลไม่ต้องหารายละเอียด แต่นี้เราเรามัวแต่ ไปติดอยู่ในคำทางของวิธีเรา เราคิดแต่วิธีของเราจะส่งการบ้าน เราเลยไม่ได้ฟังเขาละเอียดจริงๆมันก็เลยไม่ได้ไม่ได้รายละเอียด แต่ด้วยอุปนิสัยของเราแม้แต่หลวงตาจะบอกไงอ่ะ อุปด้วยอุปนิสัยของเราเองเป็นอาสวะอนุสัย เราจะต้องกลับไปทำก่อนขอวิธีการทำขอวิธีการปฏิบัติ และขอวิธีการเดินทาง ไม่มีทางที่จะ รวบยอดทำความเข้าใจได้ ในเวลาอันสั้น ต้องขอวิธีปฏิบัติขอวิธีการเดินทาง แล้วก็ค่อยๆผิดถูกลองผิดลองถูกลองผิดลองถูกไปอย่างเงี้ย แต่ก็ไม่ใช่เป็นคนขี้เกียจ ก็จะได้ แต่ด้วยอุปนิสัยวาสนา ก็จะเป็นเช่นนั้น จะเร่งรัดก็ไม่ได้ อืม ทำไงดี คือมันจะต้อง รวบยอดให้ก็ไม่ได้ ต้องขอวิธีปฏิบัติต้องลองไปปฏิบัติก่อน ด้วยอุปนิสัยวาสนาต้องลองไปปฏิบัติก่อน แล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ย เนิ่นนานไปเรื่อยๆก็ยังไม่เข้าใจเหตุผลที่หลวงตาต้อง หลวงตาให้อ่านไม่ขาด ก็จะต้องขอวิธีปฏิบัติไปก่อนขอวิธีปฏิบัติไปก่อนขอวิธีปฏิบัติไปก่อนอย่างเงี้ย เข้าใจไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเข้าใจตัวเองไหม
เข้าใจ เข้าใจเจ้าค่ะ
อืม
แล้วก็ที่ฟังเทปของท่านอาจารย์ก็คิดว่าเข้าใจภาพรวมนะเจ้าค่ะแต่ว่าอาจจะเข้าใจผิดหรือเปล่าไม่ทราบ แต่เข้าใจว่าจริงๆแล้วมัน
อืม
ใจจิตเดิมแท้เนี่ยมัน มันคือใจหรือที่เรียกว่าใจเนี่ยมันคือมันไม่มีอะไร แล้วในที่สุดมันจะต้องแยกตรงเนี้ยออกมาให้ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ประเด็นประเด็นสำคัญคือ ไม่งั้นโยมมันจะไปกระทำอีกพยายามกระทำไม่ต้องไปแยกอันนู้นแยกอันนี้ไม่ใช่ เป้าหมายวัตถุประสงค์เป้าหมายเดียวคือ ตัณหาดับสนิท แค่นี้เอง ดับในปัจจุบัน จะดับตอนไหนก็ได้ต้องดับในปัจจุบัน ดับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ดับเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ดับให้หมดสิ้น ดับตัณหาอย่างเดียว ตัณหาดับเท่านั้นแหละตัณหาขโยนิโรโทโหติเนี่ย หรือถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งล่านี่จาโตวลินิพุตโตดับสนิทเป็นผู้ดับสนิทไม่มีส่วนเหลือ วัตถุประสงค์เดียวคือตัณหาดับตัณหาถอนตัณหาขึ้นได้กระทั่งราก เพราะไอ้วัตถุประสงค์อื่นคำบรรยายอื่นไม่ได้เกี่ยวเลย คือรู้เท่าทันในใจตนหรือเปล่าว่าเป็นตัณหา แล้วก็ดับมันเสีย ตัณหาดับนั่นแหละ ภพชาติ การเวียนว่ายตายเกิดก็ดับพร้อมหมดเลย ตัณหา เป็นปัจจัยทำให้เกิดอุปทานอุปทานเป็นปัจจัยเกิด ภพภพเป็นปัจจัยเกิดชาติชาติเป็นปัจจัยเกิดชรามรณะ ทุกข์โศกเศร้าเสียใจครับแค้นใจเวียนว่ายตายเกิดก็เพราะตัณหาเป็นเหตุ ตัณหาดับ ภพ ตัณหาดับอุปทานก็ดับ อุปทานดับภพชาติชรามรณะทุกข์โศกเศร้าเสียใจครับแค้นใจการเวียนว่ายตายเกิดดับพร้อมหมดเลย ดับตัณหาที่ใจ ตัณหาก็มีตัณหาสาม กามตัณหาภวะตัณหาวิภวะตัณหา กามตัณหาก็คือ ตัณหาในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเสียสีธรรมอารมณ์เนี่ยอยากได้อยากเอา มีความนันทิเพลินใจ ในรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ธรรมอารมณ์ ภวะตัณหาก็อยากอยากมีอยากเป็น อยากเป็นอย่างนั้นอยากเป็นอย่างนี้อยากเป็นอย่างนั้น วิภวะตัณหาอยากไม่ให้เป็นอย่างนั้นอยากไม่ให้เป็นอย่างนี้ ความอยากอะเนี่ย ตัวเดียวเลยเป็นเหตุ แห่งทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิด เป็นไฟเผาใจไม่รู้จักจบสิ้น ไฟในใจอะไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะไฟแห่งความโลภโกรธหลงเนี่ย จะดับได้เพราะตัณหาดับ ตัณหาสนิทดับสนิท ไฟในใจอ่ะก็ดับสนิท ไม่มีแม้แต่ไฟสุมขอน เมื่อไฟในใจดับสนิทเท่านั้นเนี่ยมันก็สงบเย็นนัตถิสันติปรังสุขขัง สุขใดเล่าจะเหนือกว่าใจที่สงบ จากไฟกิเลสเป็นไม่มี หรือนี่เนี่ยคือนิพพานังปรมังสุขขัง นิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง เพราะฉะนั้นไอ้ที่บอกว่าแต่อย่างนี้หรืออย่างนี้อย่างนี้ต้องไปอย่างนี้เพราะอย่างนี้ต้องแยกพยายามแยกนี้อย่างนี้ อันนี้วัตถุประสงค์จริงๆเพื่อให้รู้เท่าทันตัณหาอย่างเดียว เอาเข้าใจไหมเนี่ยนี่คือภาพรวม ถ้าเรามองภาพรวมไม่ออกเนี่ยเท่ากับ เรา ตะเปะตะปะมาเลยในการปฏิบัติ อ้าวเข้าใจไม่เข้าใจยังไง
เข้าใจเจ้าค่ะ แล้วก็ที่หลวงตาสอนว่าทั้งหมดก็คือ ไม่ให้คือ จะมีความรู้สึกจะเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยมันเป็นสังขารทั้งนั้น
อืมอืม
แต่ที่สำคัญคืออย่าไปยึด
อืม
อย่าไปยึดว่าเป็นเป็นของเรา เพราะในไอ้การไม่ไปยึดไม่มีตัวเราเนี่ยก็คือเป็นทางหนึ่งของการที่จะดับตัณหาใช่ไหมเจ้าคะ
เดี๋ยวมันก็ไปพูดถึงวิธีการปฏิบัติอีก มันก็ไปพูดถึงวิธีการปฏิบัติเองอะ ในใจเราตอนนี้มันมีตัณหากับอะไรหรือเปล่าล่ะมีความอยากอะไรเปล่า อยากเอาอยากได้ อยากเป็นอยากรู้อยากเห็น อยากบรรลุอยากสำเร็จอยากนิพพานอยากพ้นทุกข์ มีไหมล่ะ
มีเจ้าค่ะ
สำรวจในใจเรานี่เลยสำรวจเดี๋ยวนี้ สแกนเลยสแกนใจตนเอง ว่ามีไหมในใจเราตอนเนี้ย ทุกปัจจุบันขณะเนี่ยอยากเอาอยากได้ อยากเป็น อยากรู้อยากเห็น อยากบรรลุอยากรู้แจ้งอยากสำเร็จอยากนิพพานมันมีไหมในใจ ถ้ามันมีอ่ะถ้ามันมีก็ดับเสีย มันมีก็ดับเสียมันมีก็ดับเสีย มันไม่ได้เกี่ยวกับกรรมวิธีใดๆเลย ไม่ได้เกี่ยวกับรูปแบบใดๆทั้งหมด ตอนนี้ก็อ่านใจตัวเองอย่างเดียวนะ สแกนเนี่ย สแกนใจของตนเองว่า มันมีไหมสิ่งที่หลวงตาพูดเนี่ย ตอนนี้เราก็พูดกันเข้ามาก็มาใกล้เป้าหมายขึ้นไปเรื่อยๆแหละคือ เหมือนเราจะยิงปืนที่เป้าเราก็ต้องรู้ว่าเป้าอยู่ตรงไหน หรือเราจะชกคู่ต่อสู้เราก็ต้องรู้คู่ต่อสู้มันอยู่ตรงไหนมันก็ชกลม เนี่ยปัจจุบันขณะเดินดูความอยากในใจอ่ะ มีไหมล่ะอยากออกจากทุกข์เป็นทุกข์แน่นอนเลย ไม่ได้อยากออกจากทุกข์ก็เป็นทุกข์ อ้าวตอนนี้มีอะไรบ้างความอยากในใจหรือไม่มี
มีมีเจ้า
ไม่มีก็ไฟก็ดับหมดแล้วไฟแห่งความทุกข์ก็ดับหมด
แล้วทีถ้ามีความอยากอยู่ในใจแล้วเราเห็นมันแล้วอ่ะเจ้าค่ะ มันดับได้เองจิตมันวางเองเหรอเจ้าคะเราแค่รู้
เออถ้ามันเห็นโทษอะ ว่ามันทุกข์ก็เพราะความอยากนี่นะ มันก็จะวางเอง ถ้าเราไม่เห็นโทษไม่มีใครวาง ถ้าเราเห็นโทษว่าความอยากนี่นะมันทำให้เราเป็นทุกข์ ไม่มีสิ่งใดในโลกมันทำให้เราเป็นทุกข์ ความอยากอย่างเดียวเท่านั้นที่ทำให้เราเป็นทุกข์ แล้วเราก็จะวาง แต่ถ้าเราโทษอย่างอื่นทำให้เราเป็นทุกข์ เราก็จะไม่วางความอยาก
แล้วถ้าเกิดเรามีความ พยายามที่จะวางความอยาก
เอออันนี้อยากอยากอยากจะวาง
อยากแบ่งอยากจะวางใช่ไหมเจ้า
อันนี้อยากจะวางทุกตาย อยากจะวางทุกตายเลย อยากจะวางให้ได้ทุกตาย เนาะยังไงอีกซักได้
งั้น งั้นเราก็คือ ในแต่ละปัจจุบันขณะ
อืม
ดูให้เห็นความอยาก
อืม
สแกนจิตใจตัวเอง
ใช่ใช่ใช่
เพราะโทษของมันจริงๆเราก็เข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ ใช่
แล้วพอมันเห็นชัดขึ้นชัดขึ้น มันก็ มันก็จะดำเนินการไปตาม process ของมันเองโดยเราไม่ต้องไปอยากกำจัดมันด้วยซ้ำไปใช่ไหมเจ้าค่ะ
ใช่ใช่ถูกต้องเพราะว่าถ้าเราอยากไปกำจัดมันก็เท่ากับเป็นอยากซ้อนอยากเรายิ่งทุกข์อีก ทุกข์หนักขึ้นไปอีก
แล้วอันนี้มันจะ คือตอนนี้เลยสงสัยนิดหน่อยเจ้าค่ะว่า ในในส่วนที่ ที่ที่ฟังท่านท่านหลวงตามาเรื่อยๆที่แบบว่า เอ่อให้ไม่ยึดไม่มีตัวเราอะไรอย่างนั้นนะเจ้าค่ะที่ท่านบอกว่าเป็นวิธีทำอันนั้นน่ะ มันก็เป็นอีกอันนึงหรือว่ามันก็รวมกันเข้ามาเจ้าค่ะ
ก็รวมมาเพื่อให้วางความอยากได้ เพื่อให้เข้าใจภาพรวม แล้วก็วางมันเสีย วางความอยากไปเสีย ไปเห็นว่าอะไรก็ยึดไม่ได้ เพื่อจะให้วางความอยากได้ง่ายขึ้น ถ้าเราเห็นว่าอะไรยึดได้เราก็จะวางความอยากไม่ได้ เพราะมันยึดได้ อย่างเช่นว่า เราอยากจะวางสามี วางเรื่องราวของสามี วางเรื่องราวของตัวเรากับสามี ไม่ต้องไปอยากวางหรอกมันยึดไม่ได้ แต่เห็นว่ามันยึดไม่ได้มันก็ มันก็วางไปเอง นี่คือเหตุที่ว่ามันยึดไม่ได้ แต่ถ้าเราเนี่ยยึดอยู่แต่อยากวางไอ้อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้ทุกข์ตาย
ที่ว่ายึดไม่ได้นี่เพราะว่า จริงๆตัวเราคือไม่มีใช่ไหมเจ้าค่ะ
เดี๋ยวเราก็ไม่เที่ยงเขาก็ไม่เที่ยง เห็นว่าเราก็ไม่เที่ยงเขาก็ไม่เที่ยง ตอนเราเกิดมาก็ไม่มีตัวเราในโลกนี้ตอนสามีเราเกิดมาก็ไม่มีสามีเราในโลกนี้ ต่างคนต่างเกิดมาแล้วก็อยู่คนละบ้านมาจากไหนก็ไม่รู้เป็นใครก็ไม่รู้แล้วเสร็จแล้วก็มาอยู่รวมกัน ก่อนมีก็ไม่มี ก่อนพบก็ไม่พบ มีแล้วก็ต้องจากพบแล้วก็ต้องพลัดพรากไม่จากเป็นก็ต้องจากตายนี่คือธรรมชาติที่แท้จริงไม่มีใครหลีกหนีพ้น ไม่จากเป็นก็ต้องจากตายเพราะมันมาจากความไม่มี ไม่ได้พบกัน แต่แรกมันเพิ่งมามีที่หลังมาพบกันที่หลัง เมื่อสิ่งใดก็ตามมันไม่มีมาแต่แรก เมื่อมีขึ้นมาก็ต้อง เสื่อมไปสิ้นไปดับไปเป็นธรรมดา พบก็ต้องพลัดพรากมีก็ต้องจากไป ทุกสรรพสิ่ง เพราะมันมีขึ้นมาจากความไม่มี ตัวเราในโลกนี้ขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็ไม่มีขึ้นมาในโลกนี้ในจักรวาลนี้ มันมีปรุงแต่งขึ้นมา เริ่มต้นมาจากสเปิร์มของพ่อกับไข่ของแม่ผสมพันธุ์กัน แล้วก็เริ่มมีขึ้นมา มันมีขึ้นมาจากความไม่มี มันก็ต้องดับกลับคืนไปสู่ความไม่มี ไม่มีสิ่งใดที่เที่ยงแท้คงทนอยู่เช่นนั้นตลอดไปได้ มันมีอยู่ชั่วคราวเหมือนกันเป็นมายาแสดงหนังแสดงละครชั่วคราว แล้วละครก็ต้องจบลง ไม่มีละครเรื่องใดไม่อวสาน ละคร ชีวิตที่มาแสดงร่วมกันเป็นผัวเป็นเมียเป็นพ่อเป็นแม่เป็นลูกเป็นหลานมันเป็นชั่วคราว และที่สุดก็ละครชีวิตที่ก็จบลงด้วยน้ำตา ได้ความพลัดพรากจากคนที่รักสิ่งที่รักเป็นทุกข์ในโลก ถ้าเราไม่เข้าใจสัจธรรมความจริงอย่างนี้ เรามีแต่ความอยาก อยากไปว่าอยากพ้นทุกข์อยากสลัดออก แต่เราไม่เข้าใจถึงสัจธรรมความจริงใจมันก็พลากไม่ได้ มันมีแต่ความอยากที่ฝืนความจริงใจมันยึดมันรักเขา แต่ใจก็อยากเห็นโทษของความทุกข์อยากจะพลาก มันก็จะยื้อกันจนทำให้เราเป็นทุกข์แสนสาหัส เราจะต้องเห็นสัจธรรมความจริง มองเห็นสัจธรรมความจริงแทงทะลุปุโป่ง เราถึงจะ สิ้นยึดได้